เรามารู้จักสเปชีส์ปลาหมอคางดำกันนะครับ ซึ่งเป็นปลาประจำท้องถิ่นของประเทศในแถบแอฟริกาไม่มีต้นกำเนิดในไทย จึงเป็น alien species อย่างเต็มตัว เจ้าปลาหมอคางดำสปีชีส์เอเลี่ยนซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับประเทศไทยแล้วนะครับ แม้แต่นายกรัฐมนตรีเองก็ออกมาให้มีความสำคัญและบทบาทกับปลาหมอคางดำ alien species ตัวนี้นะฮะ และหลายคนก็กำจัดปลาหมอคางดำสปีชีส์เอเลี่ยนตัวนี้นะครับ คุณยายคนหนึ่ง แกนำปลาหมอคางดำเอเลี่ยนเนี่ยนะฮะไปทำเป็นเคยกะปิแล้วขายได้มีรายได้มากกันเลยทีเดียวนะครับ แกก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร แกก็เลยเอามาทำเป็นเคยกะปิขายให้คนกินในราคากิโลละ100กว่าบาทนะฮะ ซึ่งยายก็บอกว่าโอ้มันขายดีมากกันเลยทีเดียว แต่นายกรัฐมนตรีบ้านเราก็ออกมาแถลงการว่าราคาในการจับและกวาดล้างปลาหมอคางดำจากกิโลละ8บาท เป็นกิโลละ15บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะใกล้สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ เนื่องจากราคามันขึ้นอยู่ที่15บาทนะครับ ซึ่งมันเป็นสัตว์ที่ทำลายระบบนิเวศสัตว์น้ำของไทยนะฮะก็เลยต้องถูกโดนกำจัด